สวัสดีค่ะ ฟิล์มค่ะ
วิวค่ะ
แม่เดือนค่ะ
วันนี้ฟิล์มฟิลแม่นะคะ ก็มีเกมมาเล่นกันอีกแล้วนะคะ ก็คือ Jumping Frog ค่ะ นี่นะคะ เป็นกบกระโดด
ถูกต้อง
ว้าว
เห็นไหมดูจากในรูปเห็นไหมเขาจะมีให้เล่นทั้งหมดสามคนแล้วก็ให้วางกบวางไว้ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ดีดดึงกบนะคะ ก็มีทั้งหมดสามสีค่ะ ถ้าใครดีดกบนะคะ ได้เยอะที่สุดก็ถือว่าชนะค่ะ
ค่ะ
ต้องเกี่ยวต้นไม้ให้เยอะที่สุดนะคะ จากร้านโฟกัสทอยค่ะ
ค่ะ ของจากร้านโฟกัสทอยนะคะ ก็มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
เฮ้ยขอนไม้
ขอนไม้ ตัวไหนอีกอุ้ยไม้วิเศษของเอลซ่าและอันนา
นี่เหรอ
กล่องอะไรอ่ะ
อยากพี่ฟิล์ม
โอ้
อยากให้พี่ฟิล์มประกอบนะคะ พี่ฟิล์มเอาลิงสีอะไร
เอาสีน้ำเงิน
หนูเอาสีเหลือง
น้องฟิล อ่า อันนี้ของน้องฟิล
เหลืองเหลือง
คนละสี่ตัวของแม่สีส้ม
เดี๋ยวพี่ขอดูรูปร่างเพื่อมาประกอบก่อน
อ่ะ แบ่งลิงกันแล้วนะคะ คนละสี
ลิงจักเจี๊ยบเอ้ยไม่ใช่กบ
อ้าว
งงงงตอนนี้ยังงง
แบ่งกบกันนะคะ
เรียกลิงแทน
ตอนนี้นะคะกำลังประกอบที่ดีดอยู่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดีดพร้อมๆกันเลยค่ะ ถ้ากบใครนะคะ เกี่ยวครบก่อนสี่ตัวนะคะ ถือว่าชนะไปเลย
ว้าว
นี่ไงน้องฟิวเกี่ยวแล้วเนี่ย
<laughs> ตอนไหนเนี่ย
นี่กบหรือลิงเนี่ย
กบ
ขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ เดี๋ยวเรามาเล่นพร้อมๆกันเลยค่ะว่าใครนะคะจะชนะ ก็คือว่าต้องเกี่ยวให้ครบทั้งหมดสี่ตัวอย่างนี้เลยนะ
อู
อย่างนี้ก็ได้้
แล้วอย่างนี้จะแบบเกี่ยวยากหน่อย
ถ้าแบบนี้ล่ะ
แต่อย่างนี้ก็ได้
ได้ อ่า เดี๋ยวเรามาเล่นพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ
เอาละนะ เสร็จได้อย่างหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม น้องฟิวอุ้ยน้องฟิวเอาออกก่อนเลยเพราะเขาต้องให้เกี่ยวนะ
อ๋อ อุ้ย ไม่ได้นะแบบนั้นน่ะ
ยากเหมือนกันนะเนี่ย
นอน
นอนอ่ะเออ
อ้าว
อ้า
อุ้ยแม่ปรมาจารย์มาก อุ้ย เกือบแล้ว
อ้าน้องฟิวไม่ขอนะ
อุ้ย ไว้
รู้สึกว่า
จะยากมาก
ใช่
ต้องใช้สมาธิ ต้องใช้สมาธิ
เห็นในรูปแบบง่ายมากเลยอ่ะ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วต้องทำอย่างนี้
ฟิล์มทำไมชอบนอน อย่านอนสิลูกลูก
งั้นน่ะ
อ้าวแม่เหลือสองตัว
เอา
ได้แล้วไหมได้ไหม
ได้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 ให้น้องฟิว
เย้หนึ่งตัวแล้วเย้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 
แข่งกับแม่กันแข่งกับแม่
โอ้ย
คุณแม่ค่ะ
มีการวางระเบิดกันเกิดขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ของ ของแม่หายไปอีกตัวนึง อ้าวเมื่อกี้มันอยู่ดีอยู่นะเนี่ยไปไหนละไปสภาพนี้อ่ะ
กระเด้งกระเด้งกระดอน ตอนนี้ตัวไหนที่ยังไม่เข้าฟิล์มจะไม่สนใจ อ่ะแล้วฟิล์มค่อยเอาใหม่นี่
อ้าว
เราจะไม่เครียด
อ้าว นี่ของใครเนี่ยอ่ะ
ของหนู
อ้าวอ้าว
เดี๋ยวเจอ
โอ้ย
ตัวไหนที่ไม่ห้อยนะคะเราก็ต้องทำให้มันห้อยค่ะ
ค่ะ
ถึงตอนแรกมันจะห้อยก็ตาม
อ้าว
น้องของน้องฟิวนะคะชนะแล้วค่ะ
ฟิล์มได้อันดับสองนะคะ
แม่ได้ที่โหลอ่ะ
<laughs> ที่จริงตัวเนี้ยน้องฟิวนี่แบบไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะคือแบบนอนแอะแห่อย่างนี้เลย
ไม่ใช่น้องฟิวเขาเกี่ยวแล้วแล้วแบบมัน
มัน
อ๋อก็ได้กลาง
กระเด้ง
กระดิ่ง
อย่างเงี้ย
ใช่ตัวแรก
ก็ถือว่าเป็นเกมที่ยากมากฝึกสมาธิยังไงก็ไม่ได้นะคะ
ค่ะแต่เราคือที่หนึ่ง
เพราะว่าแบบต้องมาเล็งแม่เดี๋ยวเราไม่ได้เงินอีกตาหนึ่งเลยเหรอเผื่อแม่จะได้ที่หนึ่ง
เย่
อ่ะ
เย้
อ่า
น้องฟิวแชมป์นะคะต้องได้แชมป์อีกหนึ่งสมัย
แม่ยังไม่ได้สักตัวเลย
แม่ได้แม่ได้ที่โหล
สองแล้ว
ฮะ
สองแล้วไง
โอ้ย
เดี๋ยวค่อยเก็บ โอ้ยโอ้ยแม่นะแม่นะ
สรุปว่าตานี้แม่ยังไม่ได้สักตัวเลย
ลุ้นปากแห้งเลยอ่ะ
อ้าว มันยากกว่าเดิมอีกนะเนี่ย
เอ้ย
นี่ได้ไหมอย่างนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้แม่แม่อย่า
ได้แล้วหนึ่งตัว
ได้สองแล้วได้สองแล้ว
อ่านไปอีกแล้ว
น้องฟิวนะคะได้สามตัวแล้วค่ะ
โอ้ย
อุ้ยเกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว
อะไร
มาแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ย
ตั้งจิตให้มั่น ตั้งจิตให้มั่นได้แล้ว
เย้อันดับสองอันดับที่โหล พี่ฟิล์มแบบมือ
อะไรอ่ะ
ก็ไม่มีอะไรมากนะคะดูปากปรมาจารย์ดีๆนะคะ
ตอน ตอนแรกพี่ฟิล์มได้ที่สองตอนแรกหนูได้ที่หนึ่ง
เอ๊ะ
โอ้แม่คิดเถอะแม่ได้หนึ่งตัวหนูจำได้
รู้สึกดีใจมากค่ะรอบนี้ได้ที่หนึ่ง
น้องฟิล์มได้ใจมากเลยค่ะได้ใจที่สอ
อันนี้สองตอนแรกได้
แม่ดีใจมากเลยค่ะได้ที่โหล
ไหนแม่อีกทีอีกทีสิ
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ที่โหล
เกม Jumping Frog นะคะก็สนุกมากเลยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะคะที่ฝึกสมาธิได้ดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
ก็รู้สึกแบบว่าโอ้โหกว่าจะได้นะคะแต่ละตัวโอ้ยลุ้นกันมากๆใช่ค่ะก็ถือว่าสนุกมากเลยนะ
ยากมาก
ค่ะ
ขอบคุณร้านโฟกัสทอยที่เมกามูลพาชั้นสองมากเลยค่ะที่ส่งของเล่นมาให้ฟิล์มฟิลรีวิวค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
สนุกสนุกทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็กดให้พี่ฟิล์มกับน้องฟิวด้วยนะคะ
เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของฟิล์มกับฟิวค่ะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะคะ
Happy Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย